الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون ท่านพี่น้องผู้ที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย เป็นหน้าที่ของเราทุกๆคนในฐานะที่เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ ในฐานะที่เราเป็นมุมิน เป็นผู้ศรัทธานั่นในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ว่าวะมาคอลักตุลญินนะวัลอินซ์อิลลาลิยะบุดูน ข้ามิได้สร้างยินแล้วก็มนุษย์มาเพื่ออื่นใด นอกจากเพื่อให้พวกเขาเหล่านั้นอิบาดะห์ต่อพระองค์ ฉะนั้นการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็คือ การที่เรา พูดการที่เรากระทำนะครับสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพอใจ สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลารัก ไม่ว่าจะเปิดเผยหรือไม่เปิดเผยก็ตาม สรุปง่ายๆนะครับการอิบาดะห์ก็คือการแสดงการตออัต ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยกับการปฏิบัติในสิ่งที่พระองค์ทรงใช้ แล้วก็ห่างไกลในสิ่งที่พระองค์ทรงห้าม พี่น้องผู้ที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย ฉะนั้น เมื่อเราทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้นะครับเราไม่ปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาห้าม เราก็จะเป็นที่รัก เป็นที่พอใจ ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นในเดือนรอมฎอนนี้เป็นที่ทราบกันนะครับเราถือศีลอดกันมาเนี่ย นะครับตั้งแต่ ต้นเดือนมาเรื่อยมานะครับ จนกระทั่งวันนี้นะครับอยู่ท้ายๆของรอมฎอนแล้วซึ่งพี่น้องผู้ที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายซึ่งการถือศีลอด มันเป็นสิ่งที่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดเป็นฟัรดู แก่บรรดาผู้ที่ศรัทธา นะครับเป้าหมายก็คือ ละอัลละกุมตัตตะกูลนั่นคือเป้าหมาย เป้าหมายของมันก็คือการยำเกรง นะครับยำเกรงต่ออัลลอฮ์ ปฏิบัติในสิ่งที่พระองค์ทรงใช้ ห่างไกลในสิ่งที่พระองค์ทรงห้าม ฉะนั้นวันนี้แล้วนะครับพวกเราทุกคน นะครับวันนี้เป็นศุกร์สุดท้ายของรอมฎอนปีนี้ รอมฎอนมา เดี๋ยวก็จะจากไป รอมฎอนก็มีมาทุกปี แต่เรา นะครับ ปีหน้า เราจะได้เจอกับรอมฎอนอีกหรือเปล่า ชีวิตของเรา จะอยู่ยาวไปถึงอีกสักกี่ปีวัลลอฮุอาลัม เราไม่รู้ ฉะนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องขมักเขม้น ในการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยที่เรานั้นอย่าได้ชะล่าใจ ฉะนั้นพี่น้องผู้ที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย วันนี้นะครับถือว่าเป็นศุกร์สุดท้ายของรอมฎอนปีนี้ฉะนั้นเพื่อให้การปฏิบัติของเรา นะครับในช่วงวันอีด นะครับพี่น้องจะได้มีความรู้ก็อยากจะบอกแนะนำกับพี่น้องอย่างนี้นะครับ เมื่อเรา ทราบเมื่อเราเห็นจันเสี้ยว นะครับหรือว่าเรารับรู้ว่ามีการ เห็นจันเสี้ยว แล้วเนี่ย ในการขึ้นเดือนใหม่แต่ละเดือนเนี่ย มีสุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เรากล่าวอัลลอฮุมมะอะฮิลละฮูอะลัยนาบินยุมนิวัลอีมาน วัสสลามะติวัลอิสลาม ร็อบบีวะร็อบบุกัลลอฮ์ อันนี้เป็นหนึ่งใน ดุอาหรือเป็นซิกเกตนะครับที่กล่าว เมื่อเราเห็นจันเสี้ยวหรือเราทราบว่ามีการเห็นจันเสี้ยวในการที่จะ เข้าสู่เดือนใหม่ ทีนี้เมื่อเราเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยนะครับพี่น้อง เราในฐานะที่เป็นมุมิน หนึ่งในนั้นนะครับ สิ่งที่ศาสนาได้ กำหนดให้กับเราก็คือซะกาตุลฟิตร ซึ่งซะกาตุลฟิตรเนี่ย นะครับพี่น้อง ในมัซฮับชาฟีเนี่ยเขาถือว่าสามารถจ่ายมาได้ตั้งแต่ต้นเดือนแล้ว เมื่อเข้าเดือนรอมฎอน แต่ก็มีบรรดาซอฮาบะห์นะครับที่ปฏิบัติ ก่อนที่รอมฎอนจะหมดไป วันถึง2วันเนี่ยบรรดาซอฮาบะห์ก็จะจ่าย นะครับ มันเกิดความสะดวก นะครับ แต่ถ้าจะให้เป็นวาญิบเลยเนี่ยนะครับพี่น้องที่ดีที่สุดก็คือเช้าวันอีด เช้าวันอีด ซึ่งบางทีมันก็เป็นสิ่งที่ลำบาก นะครับนอกจากว่าเราจะ มีตัว คนที่เราจะให้ซะกาตฟิตรกับเขา แน่ๆนะครับ ซึ่งซะกาตุลฟิตรนั้น นะครับมีรายงานจากท่านอิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา ได้กล่าวว่า ฟารอดะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซะกาตุลฟิตรมินรอมฎอนซออันมินตัมรินเอาซออันมินชะอีรินอะลัลอับดิวัลฮุริวัซซะกะริวัลอุนซาวัสศอกีริวัลกะบีรมินัลมุสลิมีนรอวาฮุนญะมาอะห์ ความหมายตรงนี้นะครับก็คือว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กำหนดซะกาตุลฟิตรนั้นนะครับ ซะกาตุลฟิตร เนื่องจาก รอมฎอน นะครับ มาทุกคนจะต้องออกคนคนนั้นจะถือศีลอดหรือไม่ถือศีลอด นะครับคนคนนั้นจะเป็นเด็กจะเป็นผู้ใหญ่ จะเป็นผู้ชายจะเป็นผู้หญิง ต้องออกหมด ต้องออกนะครับ คนที่จำเป็นจะต้องจัดการให้เรียบร้อยก็คือหัวหน้าครอบครัว นะถ้าหัวหน้าครอบครัว เละเทะ ไม่รู้ไม่ชี้ ก็ คนคนนั้นก็ออกเองเลยได้นะครับ นะภรรยาออกเองได้นะครับแต่จริงๆแล้วหน้าที่ของมันคืออะไรครับ เป็นหน้าที่ของผู้ที่เป็นสามี นะครับต้องดูแลคนในครอบครัว นะครับ ทีนี้ซะกาตุลฟิตรเนี่ยนะครับพี่น้อง ก็ในศาสนาให้ออกหนึ่งซอ นะครับหนึ่งซอก็คือ สี่กอบมือ สี่กอบมือเป็นหนึ่งซอ นะครับสี่กอบมือพูนๆเลยนะครับสี่กอบมือเป็นหนึ่งซอจากในหะดีษเนี่ยก็คือหนึ่งซอจากตะมัด จากอินทผลัม หรือว่าจะเป็นหนึ่งซอจากชะอีรจากข้าวบาเล่จากข้าวฟ่าง นะครับ อุลามะมองตรงนี้ก็คือเป็นอาหารหลัก อาหารหลักของ ประเทศนั้นๆหรือ ประชาชนที่นั่นว่าเขา อาหารหลักเขาทานอะไร บ้านเราก็คือข้าวสารฉะนั้นหนึ่งซอเนี่ยนะครับพี่น้องเราจะเห็นได้ว่า ไม่ได้บอกมาตราแบบ แน่นอนเลยว่ามันกี่ขีดกี่ขีดนะครับอุลามะนะครับก็มาชั่งกัน นะครับก็คำนวณแล้ว นะครับก็ มีความแตกต่างกันหลากหลาย นะครับถ้าใครมีเยอะเนี่ยนะครับพี่น้องมีเงินมากๆสามารถออกได้เยอะๆก็3โลไปเลยหรือ3โลกว่าก็ได้ นะครับแต่ว่าถ้าใครมีเงินน้อยๆนะครับก็ คนหนึ่งก็2โลครึ่ง นะครับ2โลครึ่ง ก็ได้นะครับเพราะว่า อุลามะก็ บอกไว้หลากหลายซึ่งตรงนี้ ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าถือว่าเราได้ออกตามหลักธรรมคำสอนของอิสลามแล้ว นะครับฉะนั้นถ้าใครซื้อข้าว5โลนี่ก็ได้2คน นะครับถ้าคนละ2โลครึ่งเนี่ย นะครับข้าว5โลเนี่ยก็ออกได้2คนหรือบอกฉันคนเดียวเลย5โลได้ไหมครับ ได้ ออกมากไม่มีปัญหา นะครับ ออกมากไม่มีปัญหาหรือว่า นะครับคนเขาใช้ตวงเอ้าก็อย่าให้ต่ำกว่า6ขีด ต่อ อะไรต่อ1มุดต่อ1กอบ นะครับ ต่อ1กอบแต่ถ้าเป็นซ้อหนึ่งก็ต้อง4กอบ นะครับ อย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นใครที่ไม่มีอะไรเลยก็ใช้มือ มือก็ใช้มือของคนปานกลาง นะครับมาตรฐาน นะครับ ก็ออกไปพูนๆเลย นะครับตรงนี้เป็นเรื่องที่ศาสนา ได้บอกให้เราในเรื่องของซะกาตุลฟิตร นะครับพี่น้อง ที่เราจะต้องออกกัน ทีนี้ซะกาตุลฟิตรก็มีหะดีษอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้กำหนดในเรื่องของซะกาตุลฟิตรนั้น นะครับในรายงานของหะดีษที่ถูกรายงานโดยท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมานะครับ ได้บอกว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นฟารอดอรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซะกาตัลฟิตร ตุฮเราะตันลิศซออิมิมินัลลักวีวัรรอฟะซี ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กำหนดซะกาตุลฟิตรเนี่ยนะครับเพื่อที่จะ ทำให้คนที่ถือศีลอดนั้นสะอาด บริสุทธิ์ เนื่องจากอะไรครับเนื่องจาก คำพูดที่ไร้สาระคำพูดที่ไม่มีประโยชน์ในตอนที่เขาถือศีลอดอยู่ นะครับพูดอะไรไร้สาระเนี่ย นะครับซะกาตุลฟิตรก็จะไปช่วยได้ นะครับ วะตุอะมะตัลลิลมาซากีนแล้วก็เป็นอาหารแก่คนยากจน นี่ไงนะครับที่ว่าเราหาคนยากคนจนไงเพื่อจะจ่ายซะกาตุลฟิตรให้กับเขาเพราะเขาเป็นคนที่มีสิทธิ์ได้รับ ตามหลักธรรมคำสอนของอิสลาม ฟะมันอัดดาฮากอบลัสศอลาห์บุคคลใดที่จ่ายมันไปก่อนละหมาดอีดฟะฮิยะซะกาตุนมักบูละห์ก็ถือว่าเป็นซะกาตที่ถูกรับ อัลเลาะห์ตะอาลาจะรับ นะครับ วะมันอัดดาฮาบะดัสศอลาห์ส่วนบุคคลใดที่ ออกมันไปหลังจากละหมาดอีดแล้วหลังจากละหมาดอีดแล้วแล้วก็มาออกนะครับ ฟะฮิยะซอดะกอตุนมินัสซอดะกอตก็เป็นซอดะกอฮ์หนึ่งจากซอดะกอฮ์ต่างๆก็คือเป็นซอดะกอฮ์ธรรมดาไป แต่ก็ต้องออกนะครับ นะถ้าใครไม่ออกเนี่ยออกล่าช้าก็ต้องออก นะครับ ฉะนั้นพี่น้องเห็นไหมครับนี่คือหลักธรรมคำสอนของอิสลามนะครับหะดีษต้นนี้ก็คือ มีบันทึกในท่านของท่านอบูดาวูดแล้วก็อิบนุมาญะห์ เห็นไหมพี่น้องนี่คือสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติ นะครับ เพราะเราเป็นบ่าวที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สั่งใช้เรามีท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นแบบอย่าง ส่วนในเรื่องของฟิดยะห์นะครับก็สำหรับคนที่บวชไม่ได้ ก็จ่ายวัน ละมุดนะครับก็คือวันละอย่างน้อยก็6 ขีดนะครับ วันต่อวัน30 วัน นะครับ หรือถ้าเราจะ คิดง่ายๆเลยนะครับถ้า ข้าว5 โลเนี่ยออกได้8 วัน ข้าว5 โลออกได้8 วัน นะซื้อข้าวสัก4 ถุง ก็32 วันเกินละ นะครับดังนั้นใครที่พ่อแม่แก่ชราเนี่ยซื้อเลย4 ถุงอันนี้นะครับคำนวณให้ง่ายๆแต่ถ้าใครมีเงินมากกว่านั้นจะซื้อ5 ถุงถุงละ5 โล6 ถุงถุงละ5 โลก็ได้แจ๋วเลย นะครับเป็นสิ่งที่ดี นะครับ อันนี้ในเรื่องของฟิดยะห์ก็ต้องให้กับคนยากคนจนอีกเหมือนกัน นะครับในทดแทนแต่ละวันแต่ละวันที่เขานั้น ไม่ได้บวชนะครับที่ไม่มีความสามารถนะครับไม่ใช่บุคคลที่มีความสามารถแล้วไม่บวชนะ คนที่มีความสามารถแล้วไม่บวช ศาสนาไม่ได้ใช้ให้ออกฟิดยะห์ แต่บาป ต้องกอดอใช้ หลังจากพ้นรอมฎอนไปแล้วต้องกอดอใช้ และต้องรีบกอดอด้วยถ้าหากว่าคนคนนั้น ไม่ถือศีลอดโดยที่ไม่ได้มีความจำเป็น ศาสนาผ่อนปลนให้นะครับสำหรับคนที่ไม่ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนถ้าหากว่าเขาเดินทางหรือว่าเขาเจ็บป่วย นะครับอันนี้อาจจะ ดูวันที่เหมาะสม แต่ถ้าหากว่าเขาเดินทางก็ไม่ได้เดินทางป่วยก็ไม่ได้ป่วย นะครับ สุขภาพก็แข็งแรงแต่ไม่บวช อย่างนี้ต้องรีบเลยนะครับต้องรีบ นะครับ อย่าคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่สำคัญนะครับเป็นเรื่องที่ศาสนาสั่งใช้เรา ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องปฏิบัตินะครับผมบอกแล้วว่า เวลาที่ดีที่สุดคือตอนไหนครับเช้าวันอีดทำได้ไหม ถ้าทำได้เช้าวันอีด ถ้าไม่ได้ เรื่องของซะกาตุลฟิตรเป็นไงครับ ก่อนอีดวันหรือ2 วัน นะครับเหมือนที่เราจะทำอยู่นี้นะครับเราจะของเราจะ แจกในตอนวันเสาร์นะครับตอน 4 โมงเย็นนะครับ สิ่งที่เป็นสุนนะห์นะครับสิ่งที่เป็นการปฏิบัตินะครับพี่น้องที่เราจะได้ ภาคผลผลบุญนะครับท่านซะอีดอิบนุมุซัยยิบนะครับได้บอกว่าซุนนะตุลฟิตรีนะครับสุนัตในอีดิลฟิตรีเนี่ยมีซาลาซุนมี3อย่างนะครับหนึ่งก็คืออันมัชยูอิลันมุศอลลาเดินไปที่มุศอลลาที่ลานละหมาด เดินไป สมัยนี้ก็ขึ้นรถใช่ป่ะ นะครับมันไกลมาจากไกลก็ขึ้นรถจากคนใกล้ก็เดินมานะครับสอง ต่อมานะครับวัลอักลูกับลันคุรูดกินเล็กน้อยก่อนที่จะออกจากบ้าน เป็นการแสดงให้รู้ว่าวันนี้เป็นวันอีดเราไม่ได้บวชแล้วนะ เราไม่ได้บวชแล้วก็กินอินทผลัม1 เม็ดหรือ3 เม็ดถ้าเราจะกินก็ให้เป็นจำนวนขี้ นะครับกินก่อนที่จะออกมามัสยิด นะครับเพื่อแสดงให้ถึงว่าแสดงให้เห็นว่าเป็นวันอีดนะครับแล้วก็ประการที่3วันอิกติซานอาบน้ำนะครับอาบน้ำมาเพราะคนเยอะ นะครับถ้าเป็นวันศุกร์เนี่ยโอ้โหนะครับมีหะดีษสั่งใช้เลยให้อาบน้ำมาก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะมาละหมาดวันศุกร์นะ วันอีดเหมือนกันคนเยอะ นะคนเยอะฉะนั้นอาบน้ำมาให้เรียบร้อยนะครับฉะนั้นซะอีดอิบนุมุซัยยิบบอกว่าสุนนะห์ของวันอีดนั้น มีอยู่3ประการตรงนี้นะครับ แต่ว่าเวลาเราอ่านหนังสือนะครับพี่น้อง มันจะไม่มีแค่นี้นะครับมันก็มีอีกในเรื่องของสุนนะห์ ในการที่เราจะปฏิบัติในวันอีดนะครับประการต่อมาก็คือ สวมใส่ชุด เสื้อผ้าที่ดีที่สุด ที่เรามี นะครับตัวไหนที่เราว่าดีเนี่ยนะครับเราก็ใส่มานะครับสะอาดต้องเป็นเสื้อที่สะอาดด้วย นะครับเป็นเสื้อผ้าที่เราดูแล้วมันดีมันสวยงามมันมิดชิดปกปิดเอารอ ไม่ใช่ว่าตัวนี้เจ๋งสุดเลยแต่เปิดเอารอ นะโชว์แข้งโชว์ขา อะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้ งั้นเสื้อผ้าที่ดีสุดต้องปกปิดเอารอ นะครับพี่น้องปกปิดเอารอให้เรียบร้อย นะ งั้นเสื้อผ้าดูซิชุดไหนของเราว่าวันนั้นเจ๋งสุดเนี่ยก็ใส่มานะครับ นะใส่มานี่เป็นสุนนะห์เหมือนกันประการต่อมานะครับพี่น้องก็ เวลาเราออกมาก็เป็นไงครับ มารวมตัวกัน มารวมตัวกันที่ลานละหมาดของเราก็คือที่มุศลาของมัสยิด นะครับฉะนั้นเวลาเราปูผ้านี่ให้มันเอียงนิดๆนะครับมัสยิดเราเนี่ยเอียงนิดๆนะครับไปทางกิบละห์ นะครับ นะแล้วก็พาผ้าปูละหมาดมาด้วยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้มีผ้าปูให้ นะครับฉะนั้นมาเนี่ย ให้มารวมตัวที่ละหมาดคนละหมาดได้ก็เดี๋ยวละหมาดด้วยกัน นะครับส่วนคนละหมาดไม่ได้ก็ถามว่าต้องมาไหม สุนนะของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ให้มาให้หมดเลย นะครับคนนั้นจะมีประจำเดือน นะครับก็ มาได้ เด็กๆเอามากันวันนั้นศาสนาใช้ให้มาพาออกมาให้หมด นะครับ ก็ดูนะครับดูความปลอดภัยดูอะไรด้วยในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในทุกๆวันนี้นะครับอย่างที่เรารู้อยู่ ประการต่อมานะครับ เวลาคนมารวมเนี่ยคนมารวมเยอะนะตัวเราเองเรามีครอบครัวเราก็นำครอบครัวเราออกมาแต่งกายให้มิดชิดนะครับ สวมเสื้อใส่เสื้อผ้าผู้ชายนี่เขาใส่อะไร ใส่น้ำหอมได้ผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงไม่ ผู้หญิงไม่ให้ใส่นะครับเนี่ยต้องระวังละนะครับฉะนั้นประการต่อมานะเมื่อได้เวลาเราก็อะไรครับ ได้เวลาเราก็ละหมาดอีดิลฟิตรนะครับ2 รอกะอัตในวันนั้นไม่มีอาซาน นะครับไม่มีอาซาน นะได้เวลาเราก็ละหมาดกันไม่มีอาซานไม่มีอิกอมะห์ นะครับ ละหมาดอีดิลฟิตรก็ ตักเบรแรกก็เท่าไหร่ครับ7ตักเบรไม่รวมตักบีรุลอิหรามนะครับรอกอัตแรกรอกอัตสองก็5ตักเบร ไม่รวมตักเบรที่ขึ้นมาจากสุญูดนะครับเขาเรียกตักเบรอินติกาขึ้นมา จากสุญูดเราไม่นับ ฉะนั้นวันนั้นเดี๋ยวก็ จะอธิบายให้พวกเราได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนั้นเองนะครับเรื่องการฟังคุตบะห์สำหรับบุคคลที่ไม่ได้ติดภารกิจใดๆเนี่ย ก็ ฟัง นะครับสำหรับคนที่มีภารกิจจะไปก็ไปไม่เป็นไรนะครับไม่รบกวนคนที่เขาตั้งใจฟัง นะครับ ในวันอีดเหมือนกันนะครับศาสนาก็ใช้ให้เราทำอะไรครับ ตักเบร นะเวลารู้เนี่ยนะครับเราก็ตักเบรได้แล้วหรือว่าจะตักเบรเช้าวันอีดนะครับอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมหรือจะตักเบร3ครั้งอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัม ได้หมดนะครับ ก็ตักเบรนะครับพี่น้องนี่ก็คือเป็น อีก หนึ่งที่เป็นสุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับแล้วก็อีกหนึ่งสุนนะห์ก็คือมาทางหนึ่งกลับอีกทางหนึ่ง นะครับมาทางหนึ่งกลับอีกทางหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสุนนะห์นะครับพี่น้องก็คือการอวยพร ให้ซึ่งกันและกันนะครับที่เรากล่าวว่าตะกับบัลลอฮุมินนาวะมินกาหรือว่าจะกล่าวว่าตะกับบัลลอฮุมินนาวะมินกุม นะครับเป็นการอวยพรให้ซึ่งกันและกัน นะและอีกสุนนะห์หนึ่งนะครับพี่น้องเป็นสุนนะห์ที่พวกเรามักจะไม่ได้ทำก็สุนนะห์เวลากลับเข้าบ้านเนี่ยมีสุนนะห์ให้ละหมาดสุนัตนะครับเวลาถึงบ้านกลับไปบ้านใหม่เนี่ยมีสุนนะห์เหมือนกันนะครับ นะ อันนี้บอกเอาไว้ นะครับหนึ่งในสุนนะห์ เวลากลับไปถึงบ้านนะครับก็มีสุนนะห์ให้เรา ละหมาดสุนัต2 รอกอัตเหมือนกัน เหมือนกับ คนที่ไป ไหนไหนมาเนี่ยเช่นไปไหนครับไปทำฮัจญ์ไปทำอุมเราะห์เวลากลับมาแล้วเนี่ยมีสุนนะห์ให้ละหมาดสุนัตเหมือนกันเวลามาถึงบ้าน นะครับ ก็ในวันนั้นนะครับ ก็พวกเราก็ใครมีตังค์ใครจากบริจาค นะครับวันนั้นก็ทำได้เลยเป็นสุนนะห์เหมือนกัน นะเราบริจาคให้เด็กเดี๋ยวเอาไปแจกเด็กนะบริจาคให้มัสยิดเพื่อทำกิจกรรมเพราะเราต้องมี ในเรื่องของการทำอาหารเลี้ยงพี่น้อง นะครับต้องใช้เงิน นะครับต้องใช้เงิน ก็ฝากเอาไว้กับทุกๆคนนะครับว่าในวันอีดิลฟิตรีนะครับของเรา นะครับซึ่งทุกคนนั้นสามารถที่จะ ปฏิบัตินะครับในสิ่งที่เป็นสุนนะห์ ในสิ่งที่ศาสนาส่งเสริมให้เราปฏิบัติได้ นะครับก็หวังว่าพวกเราทุกๆคนนะครับจะเป็นที่รักเป็นที่พอใจของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับในช่วงเวลาที่ยังเหลืออยู่นะครับในช่วงของเดือนรอมฎอน นะครับพี่น้องก็อย่าได้ละเลยในการขมักเขม้น ในการแสวงหาค่ำคืนไลลาตุลกอดร์เพราะยังมีเวลา นะครับ นะเพราะว่า30วันหรือว่าจะเป็น29วันเนี่ย ยังมีอยู่นะคืนนี้เราก็ยังละหมาดนะครับ ฉะนั้นตั้งใจนะครับในการที่จะขอดุอาที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนท่านหญิงไอชะห์อัลลอฮุมะอินนะกะอาฟูนตุฮิบบุลอัฟวะฟะอฟุอันนีนะครับเป็นการขอ อภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับถ้ากล่าวไม่ได้ก็ขอภาษาไทย นะครับทุกค่ำคืนทุกวันทุกเวลานะครับขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแสวงหาค่ำคืนไลลาตุลกอดร์ ใครที่มาละหมาดที่มัสยิดละหมาดพร้อมกับอิหมัมนะครับ นะมันก็มามันอิหม่ามฮัตตายันซริฟกุติบะละฮูกิยามุไลละใครที่ละหมาดพร้อมกับอิหมัมจนกระทั่งเสร็จนะครับ อัลลอฮฺตะอาลาก็จะบันทึกให้เขานั้นเท่ากับเขานั้นได้ละหมาดทั้งคืนนะงั้นกลับไปนี่ตื่นมาจะละหมาดอีกไม่ต้องแล้ว นะครับแต่อยากจะทำนี่ทำอย่างอื่นเพราะอัลลอฮฺตะอาลาบันทึกให้แล้วว่าเขานั้นได้ละหมาดตลอดทั้งคืนเนื่องจากว่าเขาได้ละหมาด พร้อมกับอิหมัม นะครับพี่น้องฉะนั้นขอให้พวกเราเป็นที่รักเป็นที่พอใจของอัลลอฮ์กันทุกๆคนนะครับเดือนนี้เป็นเดือน แห่งการอภัย นะครับขอพวกเราทุกคนได้รับการอภัยจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากันทุกๆคนอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมมันอามิลศอลิฮันฟะลินัฟซิฮ์วะมันอัซาฟะอะลัยฮาวะมาร็อบบุกะบิซัลลามิลิลอาบีด